Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Stretch your arms and stretch way out. Stretch your arms again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and stamp your feet. Clap your hands again. Now arms at your side like a soldier. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise. Here we go. Clap your hands and hop like a bunny rabbit. Clap your hands again. Hop like a bunny rabbit. Oh, let's do the morning exercise, exercise, exercise. Let's do the morning exercise.
จ้ะ
Now, let's stop.
ครูก็ไปเล่นน้ำฝนนะ
เนอะ
เล่นน้ำฝนหนู
มือแบบครูป้อง ไปดิเอาปะ
ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ก็มา 7 8 9 10 เอ่ย ยามเช้าเรามาเจอกัน แสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัย ออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัว แล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ก็มา7
อะไร เล่นนี้กัน
8 9 10เอ่ย
ที่เป็นแบทแมน 1 2 3
หนึ่ง
4 1 2 3
ยามเช้าเรามาเจอกันแสนสุขสันต์เบิกบานหัวใจ
ห้า ห้า สองหก
พบกันทักทายปราศัย พบกันทักทายปราศัยออกกำลังกายสายเอวไปมา ชูแขนสลัดขาสายหัวแล้วก็โยกตัวไปตามจังหวะเพลง 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ก็มา7 8 9 10เอ่ย
ขึ้นไป ทั้งเต้นไป เย้ นี่คนนี้ชื่ออะไรไอรีน
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดี ตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่าสวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่าสวัสดี
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนสวัสดีกับเช้าวัน พฤหัสบดีนี่
สวัสดีค่ะ
ไปทักทายครูก้อง
ที่ 16 เดือนกันยายน
คือ คิล่า
นี่กับบรรยากาศที่เป็นยังไงครับข้างนอกบ้านของเราเป็นยังไงเอ่ย
ฝนตก
ฝนตกนี่ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับนี่เห็นไหมแต่ก็แอบแฝงอยู่ไว้ด้วย
หนัก
เชื้อโรคแล้วก็ ไข้หวัดนี่เด็กๆไม่ออกไปเล่นน้ำฝนนะครับไม่ใช่ว่าเห็นฝนตกดีใจใหญ่เลยออกไปเล่นน้ำฝนไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะไม่สบายนี่ถ้าเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าถ้าโดนน้ำฝนเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องไปทำยังไงนะ
แดด เป็นโดนแดด
เช็ดผม
ต้องขับ
เช็ดผมสระผมให้เรียบร้อยหรือ
เดี๋ยว
กางร่ม
เอาไว้ชอบ
กางร่มใส่เสื้อกันฝนนี่เห็นไหม
กางร่มใส่เสื้อกันฝนใส่รองเท้าบูทด้วยครูก้อง
โอ้ ใส่รองเท้าบูทด้วยเก่งจังเลยนี่เห็นไหมเห็นไหม
ใส่รองเท้าบูท
อืม
เราจะได้ป้องกันตัวของเราแต่ถ้าเราตัวเปียกเราก็ต้องรีบไปอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยเพราะไม่นั้น
นั่นถ้าฝนตกนะเราต้อง
เราอาจจะไม่สบายได้เลยนี่
ดูแลตัวเอง อืม
นะเหมือนน้องคนนี้เลยนี่
ว่า
น้องคนนี้เลย
สบาย
น้องคนนี้เลย น้องคนนี้เลยน้องคนนี้ปึ๊บ
เดี๋ยวก็
อ้าว ปึ๊บ เห็นไหมนี่แต่งตัวง่ายๆเลยนะกางร่มนี่กาง
อืม
ร่ม
ร่ม ใส่เสื้อกันฝนใส่รองเท้าบูทนะกางฝนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าเด็กๆตัวเปียกเด็กๆก็จะต้องไปอาบน้ำสระผมด้วยนะครับ อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเช็ดผมให้แห้ง หรือจะเป่าผมก็ได้นะครับ
จะให้ต้มไข่ขึ้นมา
เป่าผมให้แห้ง
ใช่ใช่
อยากจะบ้านนู้นเขาต้องเอาบ้านนู้นเอาฟ้าต้องตัดหญ้า
นั่นน่ะสิ
ใช่ นี
จะใช้เครื่องตัดหญ้า
่ เป่าผมไม่แห้ง
ตัด
ครูก็มาดู
เหรอคะว้าวน่ากลัวหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ บ้านต้นไม้เยอะอีกก็ต้องตัดนะ
บ้านไหนล่ะบ้านไหนเยอะ
บ้านคนอื่นขึ้นมาเยอะ
รอ
ด้านนู้นต้นไม้เยอะอยู่ก็
ก็ไม่ต้องออกไปเล่นน้ำฝนด้วย
ตัดลง
ตัดลงไป
ค่ะ
ว้า
แล้ว
เพราะว่ามัน
ต้องออกไปเล่นน้ำฝนด้วย
ว
ค่ะ
ใครเล่นน้ำฝน
และลูกครูได้
ใช่ไม่ออกไปเล่นน้ำฝนด้วยเพราะว่าน้ำฝนอาจจะเป็นไข้นี่เป็นไข้แล้วตอนเนี้ยมีไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่ ปอดบวม
ไม่
นั่งดิ
อุ้ย
สบายด้วย
ปอดบวมแล้วแถมยังมีโควิด -19 อีกโอ้มีโรคเยอะแยะเลยเห็นไหมตอนนี้น่ากลัวมากๆเลย
ชื่ออะไรเนี่ย
แต่เด็กๆไม่ต้องกลัวเด็กๆดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเรา แข็งแรงดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับนี่กินผักกินผลไม้ใครชอบกินผักเอ่ยยกมือขึ้นหน่อย ใครชอบกินผักบ้างเอ่ย
กินถั่วลันเต้าค่ะ
ว้าวเยี่ยมเลยใครชอบกินผลไม้บ้างเอ่ยยกมือขึ้นหน่อยกินผลไม้
เอาฟ้า
โอ้เยี่ยมยอดเลยใครดื่มนมหมดกล่องเลยยกมือขึ้นหน่อย ว้าวปรบมือให้เลย สำหรับเด็กๆที่ดื่มนมหมดกล่องเห็นไหม
ครับ ครูกงเอาไว้ชอบกินลูกแพร
งงว่า
จ้าเก่งมากเลยครับนี่
เอาไว้ชอบกินลูกแพร เอาไว้ชอบกินลูกแพร
อ้าววัยของเด็กๆวัยของเด็กๆจะต้องดื่มนม
เอาไว้ ครูกงเอาไว้ชอบกินลูกแพร
อืม
ดื่มนมเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าเด็กๆดื่มนมเยอะๆเด็กๆจะได้ตัวเป็นยังไง
หน้า
ตัวสูงเลย ตัวสูงเลยแล้วก็กล้ามเนื้อของเด็กๆจะได้แข็งแรง
กิน แพรด้วย
ใช่กล้ามเนื้อของเด็กๆจะได้แข็งแรงด้วยนี่นะ
กินลูกเพ
ใช่แล้วนอกจาก
อย่างนี้
กินผักกินผลไม้แล้วดื่มนมแล้ว
กินลูกเพเสร็จ
ใคร เช้านี้ใครตื่นขึ้นมาแปรงฟันบ้างแล้วเอ่ยยกมือขึ้นหน่อยชอบแปรงฟันชอบแปรงฟัน
อัลฟาอัลฟา
เก่งมากเด็กๆจะต้องแปรงฟันด้วยนะไม่ใช่ว่ากินผักกินผลไม้แล้วไม่ชอบแปรงฟันก็ไม่ได้นะครับนี่ เพราะว่า อาจจะมีเชื้อโรคไปเกาะที่ฟันของเรา
ย่าถ่ายไปให้ดัดดี้ดู ป้าคอยตอบนะ
เพราะว่าฟันของเราเอาไว้ทำอะไรเอ่ยฟันของเรา
ป้าคอย
เอาไว้ทำอะไร
กันไป
กัดเคี้ยวเยี่ยมยอดเลยนี่
ยาครับ
เอาไว้กัดเคี้ยวอาหารกัดเคี้ยวขนมกัดเคี้ยวสิ่ง
ป้ามันนี่สิเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดัดดี้ดู
ต่างๆนี่
กับ
ป้าคอยตอบนะ
กัดเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็เรากลืนลงไป
เดี๋ยวทำเดี๋ยว
นี่เก่งมากเห็นไหมนอกจากเราดูแลสุขภาพแล้วเราก็
ตอบย่าตอบ
แดดดี้ครับ
จะต้องบำรุงร่างกายด้วยการออกกำลังกาย ออกกำลังกายด้วยนะครับ เด็กๆเดี๋ยววันนี้คุณครูก้องจะชวนเด็กๆไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมไหมครับ เพื่อไปสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเพราะว่าวันนี้ฝนของเราเป็นยังไงตกแต่เช้าเลยนี่วันนี้เดี๋ยวก้องจะชวนเด็กๆไปออกกำลังกายกัน แต่ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกาย เราจะไป exercise วอร์มร่างกายกันก่อนนี่เราจะไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับเด็กๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดยืนเลย
ถ่าย เดี๋ยวไม่ได้
ยืนเลยนะครับนะ
ย่าจะได้
เอามือจับเอวมือจับเอวมือจับเอวนะบิดซ้ายขวาพร้อมๆกัน
ทำกันยืนแบบคุณก้องไป
1
แบบ
3
บิดซ้ายขวา
ไปเร็ว
ซ้ายขวา
สี่
ไปเลย
5
เดี๋ยวย่าถ่ายคลิปให้
6 7 8
8
9 10 อ้าวต่อไป
9 นับตามครูเลยลูก10
สะบัดมือนะสะบัดมือไปข้างหน้าเลยสะบัดมือข้างหน้า1
เปลี่ยนท่า
2 3
ออกมานิดนึงเดี๋ยวชน
4 5
แล้วสะบัดด้วย
6
ยืดอย่างนี้ยืด
สะบัดตามอัลฟา
7
สะบัดไป
8
ไป
9
สะบัด
ไป
หน้า
10อ้าวต่อไปยืดขาเอาขาไปข้างหลังยืดข้าง
สะบัดไปหน้า
ยืด1
ยืดขา
2 3
ทำอย่างนี้
5
ยืด
6 7
ขาตรงเหยียดตรง
9
แล้วก็ยืด
10อ้าวสลับข้างปึ๊บ
แดด
สลับข้างนะ
หมุนสลับข้าง
ไปสลับข้างสลับขาอย่าง
เลย
2
1
3
2 3
5
4
6
5
7
6
8
7
เยอะ
9 10
เรียนเจ้า
8
เยี่ยมยอด
คงนี้หนาวแล้ว
9 10
เอาต่อไปขอเสียงเพลงหน่อย
ยืน
ไปเราไปเต้นกันเลย
แต่มันไม่เยว
ไม่หลับ
อย่าไปยืนติดเพราะว่าเดี๋ยวชน
มามามาข้างหน้า
แล้วก็ฝุ่น
ไม่
เต้น เต้นเร็ว ยายจะได้
ไม่เอาลูก มันแย้ง แย้ง
มา
ลงก็ลง
ดูกล้องด้วย
แล้วก็แล้วก็
ว่าเห็นไหม ว่า
ดูที่มองไม่เห็น นี่
ไม่เห็น
เออ นะ ถ้ามีหน่อย นะอย่างนี้ ดู ห้อง ดู ได้
อันนี้ที่ สะบัดสะบัดนี้ มาต่อ ตรงนี้ นี่ลูกตรงนี้ลูก ค่ะ
โอเค เดินเดินเดิน เดิน ระวังไม่วนหัว สวย
นี่ลูก
เดี๋ยวไม่เลย
เนี่ย เอ๊ะปืน
ไม่ก็ทำได้ ทำอะไร นั้นได้มี ได้มี มาอีกแล้ว โอ้ยนอน นอน
นี่ลูก
ลาย
นี่ลูก
โอนยืน
ค่ะ
โอ้
ปุ่มแต่ปุ่ม
นี่นักใส่แบบ อย่างนี้
ตัวมือ
เอ
ต่อไปกับเพลงนี้เลย
ล้างมือบ่อยๆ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  ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมือ อยากจะรู้อยากจะรู้ก็ขยับก็ขยับเข้ามาเลย จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ จะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูก
ดูสิล้างมือ
วิธี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำเราจะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อย
ยอดเลย
ๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ไม่ยากสักนิดไม่ยากสักนิดมาล้างมือ เข้าห้องน้ำกินอาหารอย่าประมาทอาจจะติดเชื้อโรคมา เริ่มต้นวันนี้เริ่มต้นวันนี้ชวนกันให้ล้างมือ
การนั่ง
ป้องกันเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี
จะแบบนั้นแหละ
ถึงจะถูกวิธ
ใส่ปลา ของมันนี่นะ
ี ไม่ยากเลยจริงๆแต่ข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิ
เดี๋ยวน้องจะเอาไปเข้าปาก เนี่ย เอาไป
น
ตัวเราล้างพร้อมๆกัน
นะ
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน
ใส่มาเร็ว ใส่มา
ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ
ใส่มาเร็ว
ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ
ไปอยู่ตรง แล้วเนี่ย
ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ
ไปเข้าปาก
แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ
ขอมา
ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูกวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวน รอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
ใช้มัน
ล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคได้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
ขอไป
ดีที่สุด แถมยังประหยัดที่สุดเลย ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆนะครับ จะได้ปลอดภัยจากโควิด -19 ครับ
นี่เห็นไหมล้างมือบ่อยๆจะได้เชื้อปราศจากเชื้อโรค
โควิด-19 แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ล้างมือนะ
<laughs> จะมีตัวสัตว์ประหลาดมารับเด็กๆไปเลย ถ้าใครไม่ชอบล้างมือนะ
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วถ้าใครไม่ชอบล้างมือเมื่อกี้มีพี่ตัวสับอะไรนะพี่ตัวสับประหลาดจะมารับเด็กๆไปเลยว้าวน่ากลัวไหม น่ากลัวเลยเห็นไหมแต่เด็กๆไม่ต้องกลัวนี่พี่สับประหลาดไม่มาหรอกถ้าเราล้างมือบ่อยๆใช่ไหมอ้าวล้างมือบ่อยๆกินผักกินผลไม้แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆเห็นไหมคุณก้อง
เดี๋ยว ก็กินนม
บอกแล้วดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็วัยของเด็กๆจะต้องดื่มนมด้วยนะครับอย่างน้อยวันละ2กล่องนี่ให้เด็กๆดื่มนมอย่างน้อยวันละ2กล่อง
พ่อชอบกินลูกเพ
ถ้าเด็กๆค่อยๆดื่มเห็นไหมใครไม่ชอบกินผักก็ไม่เป็นไรฝึกวันละ1ชนิด ฝึกไว้วันละวันนี้แครอท
ผักไหม
1ชิ้น แครอท1ชิ้นพรุ่งนี้ผักกาด1ชิ้นก็เป็น2ชนิดได้เห็นไหม
นั่งดีๆนั่งดี
เราค่อยๆฝึกกินผักกินผลไม้นะครับร่างกายของเราจะได้แข็งแรงและก็มีวิตามินนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก้องมีกิจกรรมสนุกสนุกเพียงเท่านี้นะครับกับบรรยากาศที่ฝนตกยัง
ก็แอบ
เหรอเนี่ย
ไม่หยุดเลยนะฮะเด็กๆไม่ออกไปเล่นน้ำฝนนะครับดูแลสุขภาพให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้านะครับสำหรับวันนี้คุณครูก้อง ขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวันข้างหน้า
สวัสดี
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มคมกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
ถ้าเด็กๆออกไปด้านนอกเด็กๆอย่าลืมสวมใส่แมสด้วยนะครับล้างมือบ่อยๆบอกคุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้คุณครูก้อง
บายบายสวัสดีก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
นี่ส่งจุ๊บให้เลย
พบเธอด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้ายิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye
ไปอ่านหนังสือหนึ่งเรื่อง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนการอาบน้ำก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อาบน้ำไปดูหนังสือ